สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี และนี่คือเกม Bleach Brave Souls เวอร์ชั่นบนคอม part นี้เป็น part ที่สองแล้ว เราไปชมกันเลย เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องย่อย เนื้อเรื่อง
อ้าว คุโรซากิคุงนี่นะหวัดดีจ้าคุโรซากิคุง คุณคุจิกิ
อิโนอุเอะเหรอ มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
แฮ่แฮ่แฮ่พอดีไปซื้อของมาทำอาหารเย็นน่ะ รอยช้ำที่ขานั่นคือ อ๋อ เนี่ยเหรอ น่าจะไปชนกับอะไรเข้าละมั้ง จุดจุดจุดอ่ะ ป่านนี้แล้วเหรอเนี่ย ฉันไปก่อนนะคุโรซากิ คุณคุจิกิ bye bye ผู้หญิงที่ชื่ออุโนะอุเอะนั่นน่ะ สนิทกันหรือเปล่า นี่ หึงอะสิ หึงอะสิ
เปล่าดิ เขาเป็นเพื่อนสนิทกับคนที่อยู่ละแวกนี้น่ะ เพียงแต่สามปีก่อนละมั้ง พี่ของเขาเสียชีวิตที่คลินิกบ้านฉันน่ะ
ว่าไงนะ
ดูเหมือนคนในครอบครัวเดียวที่เหลืออยู่ คือพี่ชายของเธอ แล้วดันมาประสบอุบัติเหตุรถชนซะได้
พี่จ๋า พี่จ๋า ไม่เอา อย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว
ฉันก็เพิ่งจะรู้เมื่อไม่นานมานี้ว่า เด็กผู้หญิงที่ร้องไห้อยู่ตอนนั้นน่ะ คือยายนั่น ว่าแต่เธอดูสนอกสนใจอะไรยายนั่นจังเลยนะ ถึงขนาดออกปากถาม
เปล่า ก็ไม่ได้สนสักหน่อย เอาพวกเราก็กลับกันเถอะ
เออ จริงสิ ปกติแล้วเธอกลับไปที่ไหนเหรอ
อ้าว นี่สนเรื่องความเป็นอยู่ของข้าด้วยเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าสักกันนี้เลย เปล่าใคร ใครสน
แล้วถามทำไมอ่ะ
น้อยจะบ้านี่ คนนี้ชื่อคุโรซากิยูสึ ยูสึ
ถ้าสึมันต้องเป็นสอเสือ ยูสึ นี่ พี่ค่ะค่ะค่ะเห็นชุดวันพีซหนูไหม
เธอนี่นะ จะเข้ามาก็หัดเคาะประตูหน่อยสิ แล้วเรื่องวันพีชพี่ก็ไม่รู้หรอก แล้วเธอจะมาถามเซ้าซี้พี่ทำไมนักหนาเล่า
อืม งั้นเดี๋ยวลองหาดูอีกทีละกัน ฝันดีนะพี่จ๋า
จุดจุดจุด
ติดดิดติดดิดคำสั่งเหรอ สถานที่คือ ฮะ
เสียงอะไรนะ อิจิโกะละละลอนเข้าไปอยู่นั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วชุดวันพีชนั่น
เอาไว้ค่อยคืนทีหลัง เราได้รับคำสั่ง
คำสั่ง มีฮอลโลมาเหรอ ที่ไหน
ก็ที่นี่ตอนนี้ไง
ว้าอาซิดไวเออร์
เล็งที่หัวมัน อิจิโกะ
เสร็จฉันละ พวก โอ้
น้อย หนีไปได้เหรอ ตามไป
จุดจุดจุด
มีไรหรืออิจิโกะ
ฉันสิต้องถาม ฮอลโลตัวเมื่อกี้ คือพี่ชายอิโนอุเอะเหรอ มันคืออะไรกันแน่ ไอตัวตนที่แท้จริงของฮอลโลแล้วนั่น
ฮอลเลอร์เดิมทีแล้วเป็นวิญญาณธรรมดาของมนุษย์นี่แหละ
หมายความว่ายังไง แปลว่าพวกที่ฉันจัดการมาทั้งหมดก็อย่ามาล้อเล่นนะ จะให้ฉันจัดการพี่ชายของอุโนอุเอะงั้นเหรอ
อย่ามัวลังเลสิ ถ้าเจ้าไม่จัดการมัน เจ้านั่นก็จะไม่มีวันหลุดพ้น
โถ่เว้ย
เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่เวลามาเถียงนะ เด็กผู้หญิงคนนั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย
ยังไม่ได้สู้เลย เคลียร์เฉย ฮอลโลคือวิญญาณตกต่ำ ซึ่งโหยหาวิญญาณของคนที่ตัวเองรักที่สุดสมัยยังมีชีวิตอยู่ เพื่อเติมเต็มช่องว่างภายในหัวใจที่หายไป แน่นอนผู้ที่ตกเป็นเป้าหมายของพี่ชาย โอริฮิเมะ ซึ่งได้กลายเป็นฮอลโล คงไม่พ้นใครอื่นนอกจากวิญญาณของน้องสาวสุดที่รักของโอริฮิเมะ ฮอลโลจะโจมตีคนในครอบครัวงั้นเหรอ
ฮอลเลอร์คือวิญญาณที่ตกต่ำ เป็นวิญญาณที่ไม่ได้รับการชี้นำไปสู่โซโซไซตี้โดยยมทูต สุดท้ายก็จะสูญเสียหัวใจ และกลายเป็นฮอลโลในที่สุด เจ้านั้นพลาดท่าไม่ได้กินวิญญาณของเจ้า และเพื่ออุดช่องโหว่ของหัวใจตัวเองที่หายไปเลยต้องไขว่คว้าหาวิญญาณของคนที่ตัวเองเคยรักที่สุด สมัยยังมีชีวิตอยู่ยังไงล่ะ เมื่อตอนกลางวันที่ขาของอิโนอุเอะมีรอยช้ำขนาดใหญ่อยู่ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละคือรอยที่ฮอลโลจับ เพราะงั้นข้าถึงได้ถามเจ้าไงว่าเด็กนั้นมีครอบครัวหรือเปล่า อย่างที่เจ้าบอก ถ้าญาติของอิโนอุเอะมีแค่พี่ชายที่อายุห่างกันคนเดียวแล้วก็ไม่ผิดแน่ คนที่จะโดนเล่นงานก็คืออิโนอุเอะ
ซาซาราจิเรบะเซ
เฮ้อ
ชั่วชั่วหัวฮูฮาฮู ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ต้อง ไม่ต้องตามเก็บนะ ของมันจะเด้งเข้าตัวเอง
Boss Battle
นี่มันอะไรกัน
เสียงอิโนอุเอะเปลี่ยนไป
ไอตัวที่เหมือนปีศาจตัวหมึกมานั่นคืออะไร
ลืมกันแล้วจริงๆเหรอ
เสียงนั่นมันพพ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 ี่เหรอ
เอาไปด้วยกันเถอะโอริฮิเมะไปกับพี่ ไปอยู่ด้วยกัน แค่สองคนเหมือนแต่ก่อน เดี๋ยวนะทำไมเสียงปีศาจมันหล่อยังวะ
มันต้องดูร้ายกาจสิ
จะขวางทางฉันกันเหรอ โทษทีวะพอดีนี่คืองานของยมทูตนะถ้าอยากฆ่าอิโนอุเอะแล้วก็ต้องข้ามศพฉันไปก่อน <laughs> เพราะฉันหลงรักอุโรอุมันชื่ออะไรวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ โอ้
คนที่ทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้จะเป็นใครไปได้อีก เธอยังไงล่ะโอริฮิเมะ ฉันจะฆ่า ฉันจะฆ่าเธอ
รู้ไหมทำไมคนเป็นพี่ชายถึงได้เกิดก่อน ก็เพื่อปกป้องน้องชายหรือน้องสาวที่เกิดมาทีหลังน่ะสิแต่พี่ชายดันตะคอกใส่น้องสาวว่าฉันจะฆ่าเธอ ต่อให้ต้องดิ้นตาย ก็ไม่มีใครเขาพูดกันหรอกเฟ้ย
โอ้ อ่ะมา จะจะเออ ตีข้าเข้าทีละหนึ่งเองเหรอ กระจอกมาก
ฮอลโล ฮอลโล
เพื่อตีไม่โดน ห้าสิบสี่เลเวลสองเองเหรอ เราเวลเลเวลห้ามันโดดหลบยังไงวะ ถ้าไม่ตาย กดไม่ได้ ถ้าไม่ตาย ยังไม่เต็มเหรอ นี่ไง ตัว A ตัว A
ฟันคอมโบต่อเนื่อง
ดนตรีมาอีกแล้ว น้องสาวที่เกิดมาตอนฉันอายุ สิบห้า ปี โอริฮิเมะเป็นเหมือนลูกสาวยิ่งกว่าน้องสาวเสียอีก
พ่อแม่ทิ้งพวกเราไว้ ฉันจึงได้ดูแลโอริฮิเมะและคอยปกป้องเธอแทนพวกเขามาโดยตลอด
ขอโทษนะคะ พี่เป็นความผิดของหนู ถ้าในตอนนั้น หนูไม่บอกพี่ว่าอย่าทิ้งหนูไว้คนเดียวแล้วก็ พี่เลยยังคงอาลัยอาวรณ์ไม่ได้ไปสู่สุคติสินะคะ
โอริฮิเมะ กิ๊บติดผมของยายนั่นน่ะนายให้เธอเป็นของขวัญใช่ไหมล่ะ อิโนอุเอะบอกฉันเองแหละ เพราะงั้นเธอถึงได้ติดมันทุกวัน ขนลุกเลย นั่นนายทำอะไรน่ะ ช่างมันเถอะ ถ้าคืนฉันยังอยู่แบบนี้ สักวันฉันก็คงจะลืมตัวและพังทำร้ายโอริฮิเมะอีก เพราะงั้นตอนนี้ ระหว่างที่ฉันยังมีสติอยู่บ้าง ช่วยกำจัดฉันที
เจ้านั่นตัดสินใจถูกแล้ว ถ้าเป็นฮอลโลไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ไม่มีโอกาสกลับเป็นแบบเดิมได้อีก กำจัดเขาไปซะเถอะ อย่ากังวลน่าการฟันฮอลโลไม่ใช่การฆ่า แต่เป็นการลบล้างบาปต่างหาก เพราะงั้นถึงได้มีพวกเรายมทูตอยู่ไงล่ะ พี่คะ กิ๊บติดผมที่พี่ซื้อให้ในวันนั้น หนูบอกพี่ว่าไม่ชอบ เพราะมันดูเหมือนเด็ก แล้วเราก็ทะเลาะกัน ตอนที่พี่ออกไปทำงาน เราก็ไม่ได้พูดคุยกันสักคำ ทั้งๆที่นั่นเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้บอกแท้ๆเลย เพราะงั้นให้หนูได้บอกพี่ตอนนี้นะคะ พี่คะ ไปดีมาดีนะคะ
อ้าว ไปแล้วนะ โอริฮิเมะ ขนลุกมันเป็นแบบความรักของพี่ชายกับน้องสาวนะ Stage clear มาตาชิกินิมาไลกา
ผู้จัดการร้านอยู่หรือเปล่า
อ้าวนึกว่าใครเสียอีก ยินดีต้อนรับคุณกูจิกิ เมื่อวานมีสินค้าใหม่ส่งมาจากโซโซเซตี้พอดีเลยครับ เอาล่ะ วันนี้อยากรับอะไรดีครับ
ของที่สั่งไว้ได้หรือยัง
อ๋อ มาถึงแล้วครับ อุรุรุ ไปยกมาหน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ
สึมุ สึมุงิยะ
ได้มาแค่นี้เองเหรอ
อย่าพูดแบบนั้นสิครับ ความนิยมอันดับสองเชียวนะ กว่าจะได้มาก็แทบแย่เลย
รู้แล้วน่าอ้าว รับไปสิ
นี่มันอะไรเนี่ย
ลูกวิญญาณเทียม เป็นยาเม็ดที่ใช้ถอดวิญญาณออกจากกายเนื้อ ฟังนะ พอกินยานี่เข้าไปอ่ะ วิญญาณเทียมก็จะเข้าร่างแทน ทำให้สามารถถอดวิญญาณจริงออกมาได้ ถ้าเกิดเจอฮอลโลตอนที่ข้าไม่ได้อยู่ใกล้ๆ ก็ให้ใช้ยานี้และกลายเป็นยมทูตซะ
ลูกวิญญาณเทียม
ใช่แล้ว ถ้ากดตรงหัวเป็ดแล้วยาจะออกมา
แล้วทำไมต้องไปใช้รูปเป็ดด้วย
น่ารำคาญจริง ของจากเบื้องบนเขาให้เลือกดีไซน์เองได้ซะที่ไหนล่ะ โธ่ ข้าเองยังอยากได้รูปกระต่ายจัปปี้ที่เป็นความนิยมอันดับหนึ่งเลยย่ะ
เหรอ เธออยากได้รูปกระต่ายงั้นเหรอ
ททททำตาแบบนั้นทำไมยะ นี่เจ้าดูถูกข้าหรือไง
คือที่เธออธิบายเมื่อกี้ยังเข้าใจครึ่งๆกลางๆอยู่เลยนะ
กินเข้าไป ลองกินเดี๋ยวก็รู้เองเลยย่ะ
เฮ้อ ถอดวิญญาณได้จริงๆด้วยฮะ
ตกใจเลยละเซ่แถมในร่างเปล่าที่ถอดออกมาก็มีวิญญาณเทียมเข้าไปแทนที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครรู้แน่ว่าเจ้าถอดวิญญาณออกมาเจดีที่ได้รู้จักของชื่อคุโรสกิอิจิโกะคำพูดที่ชอบก็คือ นอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้า
ฮะ
ไงล่ะ สุดยอดไปเลยละเซ่
สสสุดยอดบ้าอะไร นั่นมันอะไรฟะ มันเหมือนฉันตรงไหนฮะ
คำสั่งมาแล้ว พอดีเลย ปล่อยเจ้านี่จัดการทางนี้ แล้วเราไปที่เกิดเหตุกันเลยดีกว่า
แล้วแล้วหล่อนจะบ้าเหรอ
อย่าโวยวายไปกันได้แล้ว
ไม่ไหวหรอกนะความแตกแง่ๆเฮ้ยยังฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไว้ใจได้เลยครับเจ้านาย เชิญตามสบายเลย
ไม่น่ารอดอะ <laughs> ดูจากทรงแล้วเนี่ยซึคาบิชิเทสไซ ใครจะรับผิดก็ช่างเถอะ แต่มันจะกลายเป็นปัญหาเอานะครับ ทำไงดีล่ะครับผู้จัดการ
เออ คือขอโทษค่ะ หนูผิดเอง เรื่องถึงกลายเป็นแบบนี้
ไม่เลย ผมไม่คิดมากหรอกนะ ทำไมมีแต่
อุรุที่กลัวอยู่คนเดียวล่ะ
เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ สบายใจได้ เดี๋ยวผมจัดการทุกอย่างให้เอง
คะ คุณคิสึเกะ
เอาละงั้นไปกันเลย เก็บสินค้าคืน
เก็บสินค้าคืน quest เคลียร์เฉย ยังไม่ได้ฟันอีกแล้วอ๋อ มันไม่มีดาวให้อยู่แล้ว quest ที่เป็น quest cutscene เฉยๆอะ
อิจิโกะกลายเป็นยมทูตจากการใช้ลูกวิญญาณเทียม และออกไปไล่กำจัดฮอลโลตามคำสั่งที่ได้รับจากเครื่องรับคำสั่งวิญญาณซาซาราจิเวมาเซ
เฮ้ยเอ้ยกดผิด ว้า เฮ้ย ฟันไม่โดน เฮ้ย แมงบินได้ โอ้ ทีเดียวสามตัว
Triple kill
อันนี้บอสเหรอ อันนี้บอส อันนี้บอสลูกกระจอกใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย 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 ฟันไม่โดน อ้าว บอสมันคือตัวนี้ มันมีลูกน้องมาด้วย
ฮะ easy ขณะที่พวกอิจิโกะกำลังกำจัดฮอลโลอยู่ ร่างจริงของอิจิโกะที่มีลูกวิญญาณเทียมอยู่ก็เกิดอะไรขึ้นนะ ไม่น่าจะเป็นเรื่องดีแล้วล่ะซาซาราจิเบวาเซขอแวะนิดหน่อย มีอะไรไหม ทางตัน แล้วมันจะทำทางมาทำไมเนี่ย ของก็ไม่มีให้เก็บ เฮ้อเฮ้อ เอ้า แล้วให้เดินย้อนไปอีกทางหนึ่งปะโถ สรุปทาง ทางนี้คือทางไป แปดคอมโบ บอสมีปีกอย่างนั้นเหรอ ตัวไหนกันแน่ที่เป็นบอส มา อย่าหลบอยู่หลังต้นไม้ ข้ามองไม่เห็น เออ เลือดข้ามีร้อยยี่สิบ easy ด้วยความเป็นกังวล อิจิโกะจึงรีบกลับมาที่ห้องเรียนเพื่อดูร่างที่มีลูกวิญญาณเทียม และพบอาริซาวะ ทัตสึกิกำลังวิ่งไล่ร่างของเขาอย่างจ้าละวัน ในลูกวิญญาณเทียมที่อิจิโกะใช้มีวิญญาณพิเศษซึ่งเรียกกันว่าวิญญาณดัดแปลง
รอเดี๋ยวสิ ทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้นล่ะ
ก็เป็นห่วงนะสิ หมอนั่นน่ะจะเล่นสมบทบาทหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วง มันจัดการได้อยู่แล้ว
จะจริงเหรอ ฉันสังหรณ์ไม่ดีเลยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
ไปตายซะไป ไอ้ขยะเน่าเอ้ย
เหวอ เกือบไปแล้ว อะไรฟะ
ก็ขี้แค่หอมแก้มนิดหน่อย ทำไมต้องฉุนขนาดนั้นด้วย ทำเป็นเด็กประถมไปได้ หนวกหู
อย่างที่คิดไว้เลยฮะ
อุ๊ปส์ เฮ้ย ทีนี้นะเฟ้ย พอแค่นั้นแหละ อิจิโกะ
โอ้ อ้าว หมดทางหนีแล้ว
นะ แล้วนะคืออะไร
มัน มันเว้นประโยคยังไงวะเนี่ย ฮะ อะไรของมันเนี่ย หมอนั่นคืออะไรกันแน่
หรือว่าหมอนั่น ไม่ผิดแน่ หมอนั่นคือวิญญาณดัดแปลง
วิญญาณดัดแปลง
เออ ในอดีตที่โซซ i ตี้เคยมีการเสนอแผนหนึ่งขึ้นมา
แผนเหรอ อีหยังวะ
แผนฉีดวิญญาณที่ดัดแปลงเพื่อการรบเข้าไปในร่างกายคนตายที่วิญญาณออกจากร่างไปแล้ว และใช้เป็นกองหน้าต่อสู้กับฮอลโล เป็นแผนที่ไม่เข้าท่าซะเลย วิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นตอนนั้นเมื่อฉีดเข้าไปแล้วส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายจะถูกพัฒนาให้เหนือมนุษย์ วิญญาณเลียนแบบเพื่อการสู้รบ นั่นแหละคือวิญญาณดัดแปลง
โถ่เว้ยนั่นหมายความว่าเจ้าตัวที่ถูกสร้างขึ้นมาตามแผนการนั่นเล็ดลอดออกมาได้ละสิ
ปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละ แผนการที่ว่านั่นเป็นแผนใช้ศพต่อสู้อย่างไร้จริยธรรม เลยถูกล้มเลิกไปก่อนจะสำเร็จ เมื่อแผนถูกยกเลิก ก็มีคำสั่งให้ทำลายวิญญาณดัดแปลงทั้งหมด รวมถึงที่กำลังสร้างอยู่ด้วย ไม่รู้ว่าเจ้านี่ไปปนอยู่ที่ไหน ตอนนี้ถึงจะเหลือรอด อ้าว ไปกันได้แล้ว ไปเอาร่างของเจ้าคืนกัน
เอาร่างฉันคืนมา พวกปีศาจสกปรก ว้า ควอดคิว อะไรกันอยู่ฟะ ตอนเวลาแบบนี้ อย่าบอกนะว่ามีคำสั่งนะ
แย่หน่อยนะ แต่ถ้าจะใช่ อยู่ใกล้ๆนี่เอง กลิ่นอายของฮอลโล
เดี๋ยวนะ มีใครไม่รู้สู้อยู่ก่อนแล้ว
เฮ้อ เจ้านั่น หรือว่า
อิเซอร์เอ้ย
ไอ้เฮ้ย เดี๋ยวสิ อิจิโกะ เปง
เฮ้ย มันโดด ฮึบ ฮึบ
เฮ้ย ไม่มี ไม่มี กดท่าไม่ตายไม่ได้
เฮ้อ หืมโดน เกือบว่าว
ฟันคอมโบยังจะเร็วกว่าอีก
เอ้ย headshot คนละเกม นี่แก บาดเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ คิดว่านี่มันร่างของใครกันฟะ ฮะ ถ้าเจอสวะแค่นี้ยังเลือดโชก ทีหลังก็อย่าเสนอหน้ามาสู้
อ้าวอ้าวอุตส่าห์เจอตัวแล้วทั้งที โดนสะอ่วมเลยนี่ครับ แบบนี้เครื่องมือที่เตรียมมาก็สูญเปล่าเลยนะสิ
อ๋อ ฮะ
อ้าว ภารกิจเสร็จสิ้น
เดี๋ยวก่อนสิ จะทำอะไรกับไอ้นั่นน่ะ ถามได้
ก็เอาไปทำลายนั่นสิครับ อะไรกัน อุราฮาร่า ร้านของเจ้าน่ะ จะยึดสินค้าคืนเอาดื้อๆโดยไม่คืนเงินหรือไง
เอองั้นก็ช่วยไม่ได้ ผมคืนเงินก็ก็ได้ ก็
ไม่จำเป็น ข้าพอใจกับสินค้าตัวนี้แล้ว อีกอย่าง พวกเจ้าทำงานนอกกฎหมายกันอยู่แล้ว มีหน้าที่ต้องทำถึงขนาดนี้เพื่อยึดเจ้าหนี้คืนด้วยเด้อ
ก็ไม่รู้สินะ งั้นถ้าเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นมาอีก พวกผมจะหายตัวไปเลยแล้วกัน
ไม่ต้องห่วงนะภาคนี้ข้าก็ชักจะชินกับเรื่องวุ่นๆแล้วล่ะ กลับกันเถอะ
อืม เช้าวันรุ่งขึ้น
เฮ้ย อิจิโกะ เช้าแล้วเฟ้ย morning morning แล้ว ถ้าไม่ตื่นแล้วก็ข้าจะเอาไปแอบในกระเป๋าเจ้า ตามไปถึงโรงเรียน <laughs> ฮ่า ให้เพื่อนผู้หญิงกีการ์ดว่าว้ายกุลสกิแอบพูดตาเดินไปเดินมาด้วยเลยยี่ยันขยังแยงเย็บ
ปัก ดวกหูเว้ย แกช่วยทำตัวมันนิ่งๆเหมือนตุ๊กตาหน่อยสิฟะ
เจ็บแต่ไปบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้ถนอมเขาหน่อยนะ
อันนี้เป็นความคิดนะ พอลองเอาไปยัดใส่ปากตุ๊กตาที่มีคนเอามาทิ้งไว้ข้างถนนผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นอย่างที่เห็น
แล้วอีกอย่างนะ
ปักโดนไปรอบสอง
หนวกหูตั้งแต่เช้าเลยนะก่อนเออเจ็บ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 อ้าววันนี้ก็แจ๋วเหมือนเดิมแล้วนะเจ๊ โพ เออเออแวก
มีตัวประหลาดประหลาดเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วฮะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้คลิปหน้ามาต่อกัน part ที่สามปลดล็อกการต่อสู้แล้ว อ๋อเนี่ยเหรอโหมดนี้ วี เอส เหรอถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเรื่องนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ